รถไฟของเราต้องปลอดภัยมากที่สุด
สวัสดีครับประชาชนทุกคนเลย วันนี้มาพบกับช่อง Taaya Rerun
พี่น้องหมดแล้วเหรอ
คลิปมาเราแบบ real
เบี้ยวดิบด้นสดนอคลิป
pure ดิบด้นสด no script กันเลยนะครับ อยู่ใต้โต๊ะหนึ่งตัวนะครับ เห็นกันไหมครับ ตรงนั้นนะครับ
ยังไม่ถึงเลย
มาดูกิจกรรมเด็กๆวันนี้
วันนี้พวกหนูมา stream เกมค่ะ
เขาเรียกว่าสตรีมเมอร์
เกมเมอร์
ออเกมเมอร์ โอเคครับว่ากันไปเลย
โอ้โหเต็มเลย
เออเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เข้ามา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 
อุ้ย snake oil เอาฉันลืมตกแต่งรถไฟ ฉันลืมตกแต่งรถไฟอ่ะ
ไม่ถึงสถานีนะก็ได้
ไม่เอา
ไม
ขอต่กแต่งเลยมีแค่5 อันเอง
มันมี3 อัน 2 อัน
ไม่ลืมเข้า ขอตกแต่งรถไฟก่อน ผิดอัน
น้ำมันหมด
ก็เติมสิ
เติมแล้ว
เอาอันนี้ไปไหนมืดเหรอ เกตวิ่งแล้วว่ะ อือหือแดงเดือด
ไหนอะตะเกียงอะตะเกียงอยู่ไหน ตะเกียงมา งั้นตอนนี้เราก็จัดของไว้ก่อน
จะติดตรงไหนดี
เอาไว้ข้างล่างดีกว่า
ตรงมุมแม่ไหน
ข้างล่างมองไม่เห็นเอาไว้ข้างล่าง ข้างล่างดีกว่า
นี่ไงแล้วก็ติดไว้ตรงมุม
มันมองไม่เห็น เธอจะดูอะไรฮะ
ก็ดูไง เราจะให้ติดตรงไหน
คิดไปนั่งเล่นตรงเตียงกัน
ฮะ
จะชาร์จแบตไปด้วย
รถไหล
ไปไหม
ติดอะไรที่อีกอะ
ก็มองแล้ว
ฮะ
ก็มองแล้ว
มันแบตเท่าไหร่
82 60ก่อนแล้วกันนะ ครับ มาทุกคนเราออกไปกอบกู้โลกกัน
พี่เกดฉันเชื่อไม่ได้อ่ะ ชาวสกิชาวสกิชาวสกิ
พวกเราฉันออกมากอบกู้โลกให้พวกเธออยู่
ถ้ารู้ยิงไหม
กินที่หนึ่ง ไม่กินแล้ว โอ้โหเต็ม มานี่ไปอยู่กับพวกเราแล้วข้างบนตัวนึงกิฟตีดิ อุ้ยเต็มเลยสองตัวเลยแค่อย่าลงมา
เฮ้ยทำไมเข้ามา
เข้ามาตีตีตี
เอ้ใครอยากไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นตัวมันเข้ามาได้
ข้างบนตัวนึงตีดิ ตีบนหัวแค่บนหัวแค่ เช้าเช้าเช้า โอ้ได้6-7ตัวเลย
ชาลาเลโอจาลาลา
ลาลาลาชาลาลา
ชาลาเลโอจาลาลา
ชาลาลาชาลาลา เออรถไหลรถไหล
รถไร
รถไหลนะ
จาลาลาอีโป้งแปะ เอาอันนี้ไปไหน
เขาแปะไว้เป็นโอ้ยไอ้แค่ แปะไว้เป็นพรมเช็ดเท้าแล้วกัน
อะไร
เออวันพายนะ กีฟทำอะไร จะแปะก็
เท้า วางใหม่ก่อน ติดแขน
เออสวยดี
แล้ว ติดอันนี้เลยอันเนี้ยอันเนี้ย
สิ
แล้วอันนี้จะติดไว้ไหน
อันไหน ก็จะติดไว้ตรงนี้
เออ
ใครก็ได้นั่งรถ
อย่างนั้นแหละ
นั่งอันนี้ข้างหลังให้หน่อยได้ปะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เธอเชื่อมแล้วใช่ปะ เฮ้ยสวย
ฉันจะแปะให้หมดแบบมองทางไม่เห็น
ใครมาเคาะ
ไม่อนุญาต นั่งตรงนี้ไว้ให้หน่อยใครก็ได้เนี่ย กิฟ
อะไร
มานั่งตรงนี้ให้หน่อย
เฮ้ยเหมือนตอนที่เราเล่นปะ
หนักอะไร ก็บอกว่าใครก็ได้มานั่งให้หน่อยหูหนวกหรอ
นั่งอะไร นั่งอะไร
นั่งที่ยิงปืนสิ
มานี้ นั่งแล้ว
หมายถึงนั่งข้างหลังฉัน
ข้างหลัง นั่งแล้ว
เออนั่งไว้
ยิงยิงบึ้งยิงห้ากว่าอีก
ไอ้แค่นั่งปืนหลังฉันให้หน่อยดิ ไม่ต้องยิงนะห้ามยิง แป๊บนึงขอออกไปดูข้างนอกก่อน นั่งไว้นะ ฝั่งนี้โอเคแล้วอุ้ยเหมือนม่านเปิดเลยเลิศมาก ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่นะ กิบมากิบต้องอึ้งเสร็จแล้วอึ้ง กบกบ จริงๆเราต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะแบบมองเห็นอย่างนี้นะคะ ไอ้แค่มานั่งหลังฉันก่อนสิ อุ้ยกิฟมาแล้วว่ะ
ก็ว่าอยู่ลืมเอาขนมมันนี้ขึ้นมา
กิฟมาดูดิตอนนี้มันสวยมากอะ
อะไร
เธอต้องออกอยู่ข้างนอก
จริงเหรออันนี้
อย่าเพิ่งดูนะ
อืม
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
โชว์หน่อยครับคุณกิฟต์คุณซ่อนสมบัติอะไรไว้ครับ
สมบัติขนม นี่
ไหนดูสิครับโอ้โหทรัพย์สมบัติของคุณมากมายมหาศาล
น่าจะกินหมดเลยแพรวันนี้
โอ้แน่นอนเลย
ไปเลย เอากิฟนั่งข้างหลัง
ดูเลยนะ ดู พี่จะดูยังหรือว่ายัง ยัง
ดูเลย
ฉันจะรอเธอติดอันนี้เสร็จก่อน
เหลืออีกอันนึง เอาผิด
เธอเคยเห็นไหมที่เขาใช้รถเหล็กอันเนี้ยแล้วเขาก็ทำเป็นแบบให้มันเป็นตัวสือ อืม
ดูได้เลย
บอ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 
เสร็จแล้ว
โอเคอะเอาไปดูแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยสวยเฮ้ยผ้าม่านเต็มเลย
ได้เห็นตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ย สวยอ่ะ เหมือนผ้าม่านเลย
ไม่มืดอีกแล้วอ่ะ
คืออะไร
ฝนตกแล้ว
เออเหมือนฝนตกเลยเพราะเมื่อกี้มันลงเร็ว เออว่าแล้ว
โหหนักโอ้ใช่
มันออกสีฟ้าๆใช่ไหม
ไม่ใช่ อะมันตกเร็ว
อุ้ยผ่าเปรี้ยง
ยิงปึ้งปึ้งปึ้ง อ้าว ยังไม่ถ่ายของกิน
แวมไพร์เป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมแวมไพร์คอเหินอย่างนี้ เฮ้ยพี่เกดพอมองตรงเนี้ยเหมือนว่าหน้ามันใหญ่ตรงเนี้ยมันก็เบี้ยวไป เห็นว่าคือลองทำดู
เหมือนหน้าเราเลยอะ
มันก็ ฟุกุ้ง
เจ็บ อยากกินโปเต้ สวัสดีค่ะ เอาที่คิดเงินไปไหนอะค่ะเยอะเลย
นะคะ เนี่ยค่ะ5 บาทค่ะ อ่ะ นี่ค่ะเงินทอน
เออ งั้นแต่ว่ายังเก็บเลย แกะไม่ได้ค่ะแกะให้หน่อยค่ะ ยะ เอานี้ออกเลย
เอาออกไม่ได้
ออกได้
เอาออกไม่ได้
ดึง ออก อร่อย เอาว่ากระป๋องขายขนมใหม่แล้ว
พอแล้ว
กระป๋องขายขนมใหม่
มาจากไหน
เอ้ย
ไปแล้วไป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 
เผลอกดโทษที
เอ้ยรอแป๊บนึงแป๊บนึง
กิฟยิงเหรอ
โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ไปได้ เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเอาจิพาย
โอเค
โอเคไปเลย เราจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ได้
อ่ะลงไปไม่ได้แล้ว อ๋อได้แล้ว
มีใครอยู่ไหมไม่ใช่โดนรถเหยียบนะ โอ้ถ่ายกับหัว
เฮ้ยพี่เกดแล้วพอมันมองเนี่ยคือมันเร็วมากเห็นปะ
กิฟดู ดูข้างบน
เนี่ยพอมา ถ้ามองเนี่ยก็เร็ว
มองมาข้างหน้ามองก้อนนั้นไม่เอาก้อนค่อย หมู่บ้านหมู่บ้าน ทุกคน เข้ามาข้างในสิ เข้ามา ยังเข้ามา ไอ้แค่เข้ามา กิ๊บนั่งนั้นไว้ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนั้นแหละไม่ใช่ ฝั่งหนึ่งนั่น เออนั่งไว้นะ
แต่ฝั่งนี้ของไอ้แคร์นะ
ไม่เป็นไรไอ้แคร์ขึ้นมาเธอจะอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไอ้ค่ะสขออยู่ฝั่งนี้แทนนะ
เจ็ด
กิ๊บ
ไปเลย
โอเคแล้วเราทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะก่อนมาฝากช่อง
ตะยาลีรัน
Taaya Rerun ด้วยนะคะ Taaya Rerun นะอุ้ยคลิปแบบเรียบเพียดีก็ส่วนคลิป
<laughs> ไม่มีอะไรเก็บค่ะ
พอเกิดขึ้นค่ะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตาม <laughs> ด้วยนะคะกดไลค์ บ๊ายบาย คอจะหักแล้ว
ทำไมไม่ยิงอ่ะ ทำไมมันไม่ยิง